เมื่อวานไปเจอเพื่อนรุ่นพี่ที่เคยทำงานด้วยกันเนาะแล้วก็แบบเราอะรู้จักครอบครัวเขามานานมากตั้งแต่เริ่มทำงานด้วยกันเลย แล้วก็รู้จักกับลูกสาวเขาซึ่งตอนนั้นลูกสาวเขาน่าจะแค่แบบ7-8ขวบที่เรารู้จักพี่แกเนาะจนวันนี้ลูกสาวแกอายุแบบ จบปริญญาตรีน่าจะ20กว่าๆแล้วน่าจะ20เริ่ม20กลางๆแล้วอะ แล้วเมื่อวานก็ถกประเด็นกันว่า เอ๊ะทำไม ลูกสาวเขายังไม่มีแฟนวะอะไรเงี้ยแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่า ยังไม่มีเลยเนี่ยอย่าไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าพ่อเขาก็พูดว่า โอ้ยตอนนี้พ่ออยากให้มีมากเลย มันไม่ยอมมีสักที ฉันอะพูดว่าอะไรหรือปะฉันบอกว่ามันไม่มีง่ายๆหรอก มันไม่มีง่ายๆหรอกเพราะอะไร เพราะพ่อมันอะสร้างมาตรฐานไว้สูง พ่อสร้างมาตรฐานสูงมาก ไม่ใช่แบบพ่อคาดหวังอยากจะ ได้แบบนั้นแบบนี้นะ ไม่ใช่ คือพ่อเขาปฏิบัติกับลูกสาวเขาดีมาก ประคบประหงมไปรับไปส่ง ดูแลเอาอกเอาใจ สารพัดพาไปเรียน ลูกอยากเรียนอะไร ลูกอยากพ่อให้ทุกอย่าง ปฏิบัติอย่างกับเขาเป็นเจ้าหญิง รักเขาทนุถนอมเขา ฉันเลยบอกว่า พ่อสร้างมาตรฐานไว้สูง ถ้าน้องจะมีแฟนอะแฟนน้องอาจจะต้องเท่าพ่อ หรือไม่อาจจะต้องสูงกว่าพ่อด้วยซ้ำมาตรฐานอะ มันถึงจะมีแฟน แปลว่า ผิดที่พ่อ <laughs> เปล่า แปลว่า คนเราอะพอเรารู้ว่าเราเป็นเพชรของที่บ้านอะเราจะไม่รับก้อนกรวด ที่เข้ามาในชีวิตเราอยู่แล้ว แล้วนางก็ไม่ได้ตื่นเต้นกับการไปหามีแฟนด้วยนะ นางก็ใช้ชีวิตของนาง นางเรียนแน่นมาก นางไปออกกำลังกาย นางไปวิ่งเทรล นางใช้ชีวิตของนางแบบขำๆ ฉันก็เลย พ่อดันสร้างมาตรฐานไว้ซะสูงเลย ใครเราจะข้ามกำแพงพ่อมาได้เนี่ย